ลงมาต่อมุกเนาะ
สำบายดีพี่น้อง
เอาแล้วมันก็แบบ
ลงมาฮอดแล้วพี่น้องงานเฮือนดีปู่คิงคำพี่น้องเสียเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง
เวลาเหล่าไปเลยเนาะ ว่าบ่ออกเลยอะ
หามื้อแน่เนาะพี่ขึ้นมาแต่ไทยนี่
แม่น
สมเราว่าเราถาลูกชายแล้วอหลี
พักเด้อเที่ยวออกให้บ่จัง
ไผก็ว่าท่าลูกชาย
อืมเราก็ยังว่าเราถาแต่เจ้า
ไผก็ว่าท่าว่าจมหาแต่เราผู้เดียว
เราแพงโต
แม่น เพราะว่า
ลูกทุกคนน่ะแพงเบิด
แพงเบิดแต่ว่า
แต่ว่า
ความหวังน่ะอยู่นำเรา
อืม
แบบมีเรื่องอิหยังมา
ตัดนำกับบ่ทันเนาะ
ได้มาปรึกษากับเราได้ผู้เดียว
อืม
แบบเป็นที่พึ่งเราได้หั้นเด้เป็นที่พึ่งเป็นที่ปรึกษาได้
อาอา อา เป็นผู้ตึ
เราก็เป็นห่วงทั้งเจ้าหลายกว่าแบบก็แพงแพงคุคนลูกนะแต่ว่า
ตับนี่ตับมันอ่อนกว่าพวกตับงัวตับควายอีกได้
แบบ มีหยังก็ปรึกษาได้หั้นนะ แบบมีเรื่องหยังก็มาเว้าได้
ตับงัวตับควายที่หนังมันว่าบางๆมันก็แน่ มันหนาสุดแล้วนั่นน่ะ
คนก็ต้องเจอ
เราเสียแท้ๆเมื่อคืนน่ะตอนจักโมงซะพี่
ประมาณ สองทุ่ม 50 หน่อยๆนะ
อืม เรารู้ตอน10 โมงแล้วเจ้เรากับ
คนมาอยู่บ่เฮ้ยตอนเราเสียมีคน
คุณแม่โทรไปบอก
มีแต่เอื้อน้องบ่
มีแต่เอื้อยน้อง มีแต่เอื้อยน้องอยู่ในเรือนมีแต่ลูกนะ
โอ้
ลูกกำลัง กินข้าวแล้ว
อืม
กินข้าวแล้วแล้วไปส่งมา ส่งมาแล้วว่า
เออแต่เก่าน่ะบ่ได้ส่งมาจักเทื่อบ่ทันพากันส่งมาโอ้ลูกเต้าอยู่พร้อมกัน
ยัง บ่ทันได้ส่งมา อา
แต่งกันหา
อา
เราจังไปหั้นใด
อา
ลูกเต้าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันส่งมาแล้วจั่งได้ไป แล้วอยู่ถาอยู่ถาพร้อมส่งมาพร้อมกัน
มาส่งมาก็บ่ได้ว่าแต่งให้ไปดอก แต่งลงมา
สมมาซุมเองก็ยังสมมาเทื่อเดียวเท่านั้นอีแม่นะ
ขอขมา สิ่งใดที่เว้าผิดไปหรือว่า
บ่มีบาปมีกรรมเนาะ
บ่มีบาปมีกรรม เพิ่นว่า
เขามายังเนาะ
จีนเนาะทางนั้น
ก็มาแหละก็มาแหละไปอยู่ซ้ายคำบ่มาบ้านอันนี้นั่น
จุเฮาก็มาได้เฮิงเติบแล้วพี่น้องเขาไปหมู่ไปทานก็ออกมาแล้วเฮาก็เฮ็ดต้นเนาะเพิ่นต้นหนึ่ง ต้นนำพ่อใหญ่ บ่ค่อยมีคนปานใดคันบ่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
ปลาเพียผู้ใดสิมาหา
คนประมาณ 10กว่าคนเนาะ
อืมว่า
10กว่าคน 20กว่าคน
แล้ว
มื้ออื่นพู้นแหละ
บ่แล้วเวียกแล้วก็
พี่เอ้ย
ไปไผไปมัน
แม่น
บ่ได้จุมกันอยู่
มื้ออื่นพู้นแหล้วมื้ออื่นมื้อปลงศพพู้นแหล้ว ปราสาททางใดบัดนี้
อืม อยู่ในนา อยู่ในนา
ทางลงหน้าเลยนะพี่เนาะ
อ๋อ
เออ ทางลงนา
พ่อใหญ่นะบ่ไว้นาบ่หรือปราสาท
คือสิป่าช้าแหล้ว ภาวนากับป่าช้าติดกัน
อืมมันก็เฮียงกันบ่
ยามมายามนั่นน่ะเด้
บ่ติดกัน
ลูกกินข้าวกินน้ำอยู่บ่เฮ้ย ข่มกินนะเฮ้ยข่มใจกินหน่อยเด้อจักหน่อยบัดเป็นลมเป็นแล้งเมื่อยเดะ
ไปถามแล้วว่า
บ่อยากก็กิน
อืมงานยังอีกหลายมื้ออยู่ได้อพี่เอ้ย เราต้องใส่เหือใส่แฮง
งานมันบ่ได้จบเท่านี้ได้
เราบ่เจอคักๆจนบ่อยากหยังเลย
ไปฮอดที่
เออ
บ่อยากหยังบ่อยากได้หยัง
ยังเถื่อคือพี่บ้าแล้วนะเฮ้ย
เออบ่อยากได้หยังแบบ
เซเลอเซเลอ ชาเต็งบ่แม่นหยังดอก
อืม
ของผ่านมาแล้วจังเว้าลางเทื่อคิดหยังบ่ออกเฮ้ย
เออจั่งใด
ยืนซึง
ซึ้งแล้วถ้าหาซึ้งจั่งลึงจั่งเล่งผู้เดียว มาเมื่อคืนนี่ก็มืดแล้วไปยืนในข้างวัดน่ะผู้เดียว
เสียว
บ่ตีแล้วเนาะ เกิดมาชาติเดียวพ่อผู้เดียว
เออ
บ่เป็นบ้าก็ยังว่าดี
อืมมันก็สิเกือบเป็นบ้านะคิดนำ
อืมเอ้ย
มาคิดนำลูกนำน้อง
ตอน เต็งน่ะตอนอีพ่อเต็งน่ะเต็งฮ้องเต็งโฮเฮ้ย
มือมันก็ถึงบ่ได้แล้วเนาะ
เต็งฮ้องจนเฮือนเอ็งทืบเฮือนเอ็งเสียใจ
อืม
บัดพ่ออีแม่เอ็งตั้งสติได้เด้เพราะว่าเราผ่านมาแล้วจุดหนึ่ง
อืม
ตั้งสติได้ มีแต่
แฮมสองคำแฮมสองคำ
เราข่มใจพยายามเฮ็ดบุญนำเลาสุด
แม่น
อืม
ๆตั้งใจว่าซั่นซะ
เดี๋ยวบุญหิน
นั่งรถมากรุงเทพ
ตอนอีพ่อเสียแล้วจักแม่นหยังอารมณ์
คงกับ
เบิ่งว่า
แฮมสองคำ
รถอยู่ใน รถทัวร์มัน40-50คนคือสิมีแต่เราเนาะเป็นทุกข์
อืม
นั่งไห้น้ำตาจน บ่มีสิไหลเออ
ให้มันโหลดบ่เฮ้ย โอ้ ตาปูเปื่อยๆมาแล้วบ่
จากวันยัง
น้ำตาจนบ่มีสิไหลไห้มาน่ะ
หมอจะอ่านแบบครับย่อๆนะ
อืมๆ เอ็งเข้าใจเออ ดี
เอาแต่มือมันเท่านั้นได้
เฮ้ย
ก็ยังดีแบบที่มาทันแบบยังได้มาอยู่นำลาวหั้นเดะ
บ่ได้ไปสิไปอ่านยาวมันยาว
เออมาทาง
คันแม่นว่ามาอันน่ะกว่าหั้นก็
ข่าวสารพี่น้องในการ
สิบ่ได้เห็นฮอดใจยังดีแต่ที่มายังมีเวลาได้อยู่4-5 มื้อ
มื้อใดนี่ แจกข่าวนะมื้อใด
แฮมสองบอกหรือว่าอัน
นำเลา
มื้อใดอ้อ
มันจะมือค่ำ
ตัวอ่านตัวหูแล้วนี่
ยังบ่ทันได้รู้ว่า
ยังบ่ทันหูเลยวะ
อืมบ่ทันรู้ว่าเขียนมื้อใด
อ่านด้วย อุ้ยมาแต่ไส
เข้าใจอันนั้นแต่ว่า
วันจันทร์ที่ 25
เอามือมันโลดนะ
เองปลงจักมื้อค่ำ
ใกล้ๆกับวัดล่ะพี่น้อง
เขาบ่ได้ไปอ่านมันย่อ
เป็นมื้อตั้งกองบุญอืม วันจันทร์ วันอังคารค่ะ
เขาบ่ได้ว่าเท่าท่าน
ตอนเช้ามีการตักบาตร นั่นแหละ
อืม
วันจันทร์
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 เอามึงรู้
เรามื้ออื่นนี่อารมณ์อยู่
นั่นบ่คือบ่ผ่าน
มื้ออื่นวัน พฤหัส
มื้อวันพฤหัส
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
3 คืน
เขาสิไปอ่านยาวมันส่วนมากเขาเบิ่งแต่มือมันนั่นแหละเนาะ
แล้วบุญหิน
พอดี
ฮะ
บุญเฮือนหินเลยนะเฮ้ย
มันบ่แม่นสิ
ฮะ
หนังสืออันนั้น
บุญหินหรือแล้ว
บุญหินแล้วบ่ใหญ่
บ่แม่นหนังสือเรียนอัน
พอดีบุญหินแล้วมื้อสุดท้ายของบุญหิน
มื้อวันศีลใหญ่บ่
ฮะบ่แม่นเด้อเว้ย
วันศุกร์นะมื้อแรกของบุญเฮือนหิน
เสาร์อาทิตย์จันทร์พอดีมื้อวิทย์วิทย์บุญหินพุธ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้ว อีกไป
พอดีวิทย์บุญหิน
แล้วบุญหิน
เรื่องตัวจะค่ำนั่น สองแล้ว
เดียวนะแต่ว่าบ่ได้ถักได้แสตมาหาเต็งเลยได้
มือสองคำเนาะ
ตายเต็งแสตไป
แม่น
เฮ็ดเวียกจนบ่มีเวลา
คน
คันว่าคำหนึ่งมันเป็นไปบ่ได้
ปิ่น
แม่นนั่นแหละ
เต็งกับโดนตั้งเสร็จที่หนึ่ง
คำหนึ่งมันก็ห่อก็ต้มแต่มือดับสิแล้วอันมือเพ่งแล้วเนาะ
ผัดบ่จักขายเครื่องขายกะเพราะกะเพรา
อืม
นางผัดปิ้นๆอยู่
ปิ่นๆเฮ้ยเจ้าสิเป็นลม
เออนะเฮา
ตื่นจักโมงเฮ้ยเขางานจักโมงเหรอเฮ้ยเองก็บ่ได้ถามเลยได้
มันงานน่ะมันคือสำบายแต่เราต้องเฮ็ดหั้นเดะมันเป็นงานแบบต้องเฮ็ดตลอด
อืม
เฮ้ย
แบบว่า
เออ
ตื่นนะ ตื่นก็ประมาณ5 โมงกว่าแหละ
พากันนอนไหมสั
นอนก็ฮ้วย เที่ยงคืนมื้อใดก็ได้
เอ็งเนาะเอ็งโทรหาแต่เทื่อทุ่มเทื่อจักโมงเทื่อละคันเธอโทรมาก็11โมง
บ่ได้ทักหาไผเลยเด้อเฮ้ยบ่ได้ทักบ่ได้คุยหาไผ
10 โมง
หากเองแสบมันก็ตอบอยู่
จน อา
อุ๊ยๆอีปิ แฟนตั้งแหน่งตั้งแหน่งอยู่
เราก็บ่ทัน แบบตะกี้นี่
ส่วน ผู้ใดพี่น้องลงศพอยู่ในพู้น
ก็ใส่เนาะ
ตอนนี้ก็สิมีแต่ญาติพี่น้องใกล้เคียงหั้นแหละเนาะ
อืม มีแต่
มื้ออื่นเป็นมื้อปลงศพพี่น้อง
มีแต่หลานเรา หลานมันเอาให้ฟัง
ผู้ใดก็น้อยสู่ชีวิตเพื่อให้ครอบครัวดีขึ้นเนาะ
อา
ตีบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเรื่องงานเรื่องการเรื่องครอบเรื่องครัวบ่มีไผรู้ไผเห็นนำ
แม่น
แม่นอยู่คนนอกมาเว้าเออแนวนั้นแนวนี้มันบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเขาเว้าไปปากซื่อๆน่ะ
เบิ่งทางนอกคือสิดูดีนะ
แม่น
ไผก็ส่องบ่เห็นครอบครัวไผหยังวะ
เบิ่งทางนอกโอ้ดูดีโชคดีแท้
หวาย
ที่จริงแล้วพออยาก แต่แม้มันระเบิดได้ระเบิดแล้วแตกตุ้ม อืม ระเบิดบ่ได้ซื่อๆ
ไผน่ะไผก็ลุกขึ้นอีกแล้วนะ
มันลมพัด
อืมอืมให้เด้น่ะ อืม
มันไหม้แล้วไงมันไหม้แล้ว
โอ้ย
ระวังเด้อกล้อง
โอ้ยให้เฮ็ดตะแลนตะแลนเนี่ย
มันผิดบ่นี่
ที่
ห่วยเห็นทำติดแล้วก็สิติดแดงกันแล้วเจ้า
เออ
คำหนึ่งนะมือนะ
เดือนหนึ่งพี่น้อง โอ้ยป่วยไปพะลืมซะ
บ้านตูคนตูก็มี
เมื่อก่อนน่ะบ่ได้เป็นแนวนี้ เมื่อก่อน
ฮะ
เมื่อก่อนบ่ได้เป็นแนวนี้ คนที่รักใหญ่ๆน่ะฮับหายไปแบบนี้แหละ ค่อยฮับหายไปทีละคนสองคน
โอ้
ยังเหลือแต่แบบ
ก่อนมันเป็นแนวนี้
อา
เนาะมันบ่มีคนเนาะเฮามาเฮายังว่าเอ้าคือคนน้อยแท้
อืม
หมู่บ้านนี่จักหลังคานี่พี่
ประมาณ 30กว่าๆแหละ
โอ้เฉพาะ
บ่แม่นบ่ เนาะ
พู้นหมู่บ้านใหญ่ทั้งบ้านดง
บ้านเนาะ
บ้านใหญ่บ้านนาที
บ้านหันหินบ้านเออ
อา
คันเขาเจ้ามาต้องมาแต่พุ่นแม่นบ่
อา บ่ตั้งแต่กี้น่ะหลายอยู่หลายก็ นี่แหละก็จากไปแบบนี้แหละ
อืม
หลักๆใหญ่ๆน่ะไปเบิดแล้ว
แม่นแม่น
แม่ผู้เฒ่าผู้แก่หั้นเด้
อาเออ แบบคนที่แบบ
เป็นรักของบ้านแน่นะเนาะ
อันนั้นแหน่เออน่ะเป็นหลักๆแน่น่ะ
อวนกันมานะเฮ้ยเนาะ
มันไปเบิดแล้ว
แม่นแม่นเฮ้ยแม่น
เป็นเสี่ยวมันบ่
แบบ
อืม30กว่าหลังคาก็ส่ำนี้แหละนะเขาเจ้าก็มาเรือนละคน
โอ้มันก็สั่นแหละ
อืม
เออคนบ่หลายเด้หมู่บ้านบ่ใหญ่
มันบ่แม่น
แม่น
คนบ่มีได้
แม่น
เจ้าบ่ใหญ่
หมู่บ้านบ่ใหญ่
หมู่บ้านน้อย บ้านน้อย
ถ้าปลงศพมื้ออื่นน่ะคันสิหลายก็แม่นมาแต่บ้านใหญ่
แม่นมาแต่บ้านอื่นสิหลายๆเองว่า
แบบบ้าน
ก็สิแบบบ้านนาม่วงน้อยบ้านนาม่วงใหญ่คือซุมเราหั้นแหล้ว
แบบบ้านหนองแต้ที่แยกออกมาแต่บ้านนาโมงหั้นแหละ
เอ อๆก็แบบนี้แหละ
สิว่าเอ้ยงานนี้ทำไมไม่มีคนบ่แม่นเด้อพี่น้องบ้านเฮาน่ะ 20 30หลังคาแล้วนะ
เออ ก็ส่ำนี้แหละน่ะก็นั่นก็นับเบิ่งก็ครบแล้วนี่
30
เออครบแล้ว
30 ก็จะมาคุเรือน
30เพื่อน
ประมาณ 30 หลังคา
เขาจะมาคุเรือน
เออ
บ้านบ่ได้ใหญ่
พูนบ้านอื่นมามื้อปลงศพมันสิหลาย
โอ้เฉพาะมันจังฮอด
มื้ออื่นพู้นแหละ เขาฮู้ข่าวฮู้คราวมื้ออื่นมาปลงศพมาปลงสการย้านเต็มเบิดอยู่ดอก
เออ
ที่รัก
เจ้เจ้
เออ
มากอดในผู้บ่าวนี่เมียมันบ่อยู่
อืม
ปลอบใจแห
อือฮึ
มันแน่
น่
ไม่ส่ง
สบายดีทั้งเมืองนอกเมืองนาภายในประเทศและก็ต่างประเทศ
นั่งไห้ย้อยๆอยู่นะ
มื้อนี้ก็ มางานศพอันของอันนี่แหละ
อืม
เฒ่าคงนี่แหละ
อืม
<chuckles>
พ่อ
ของพ่อ
<laughs> พ่อน้องคิงบ่
งานศพเฒ่าโก ยังนั่งอยู่
<laughs> ไผสิรู้เนาะ
ดู พ่อน้ำตาย้อยตะกี้มาเฮ็ดให้หัวอีก
<chuckles> เอาไป
ผู้ใด
สาดเจ็บ
เลย
สิรู้เนาะ
งานศพเราเรานั่งอยู่
งานศพนี่แหละเพราะว่าตบเอิกเปะๆเพราะ
เอองานศพนี่ว่า
ของพ่อแม่นนะ
งานศพ บ่าวคงนี่แหละเพราะว่า
เออมาตบเอางานศพผู้นี้แล้ว
เจ๊นวล
ของพ่อเพิ่นเขาเจ้าต้องเข้าใจดีอยู่ดอก
อิหยัง บ่แล้วเพราะนี่งานศพผู้นี้เพราะว่า <chuckles> อิหยัง
อดเอาทำใจทำใจบ่มีหยังดอก
เรากำลังไห้
กำลังหายอยู่เลย
เรากำลังไห้อยู่เมื่อกี้นี่ว่างานศพผู้นี้
ส่วนในหัว
บ่แม่นแล้วคันแม่น
ก็ว่า
มันก็สวดสืบอยู่แล้ววะ
ก็มาแต่บ้านดงบ้านอิหยังก็
โอ้ยจ้ะคันแม่นจะมาสั่นจะมาได้เจ๊
เออ
กำลังสิสั่นแล้วพ่อใหญ่ขาวกลับเมือแล้ว
อืม
เออ
อืม พ่อใหญ่ขาวก็กลับเมือ
คิงคำอยู่ไสจะขึ้นเมื่อแล้ว
เมื่อส่งมื้อซืนนี่ อยากเมือเข้า
อืม
นางกันน่ะบ่ได้ขึ้นมาบ่
โรงเรียน
อืม
อยู่กรุงเทพบ่
นางก็พังเบิ่งหั้นแหละ
ฟังเบิ่งสถานการณ์จัก
มีแต่เจ้า
พังเบิ่งสถานการณ์
อืมมีแต่เจ้ามานำหลัง
อีกอย่างก็
เจ้ามาก่อน
เออมาก่อน
ใจก็อยากมานำกันนั่นแหละเจ๊
อยาก
มันนั่งย่างเวียกเนาะจักสิไปทางใดจักอย่าง
ทั้งยากเวียกทั้งนั้นเฮ้ยบัดนี้ผัด
อืม
เงินค่ารถนางก็บ่มีพี่เอามาเบิดล่ะ
เออ เออ
อา
อา
คันแม่นอยู่ดอกเบิกนำเพิ่นก่อนเบิกเราก็ต้อง
ก็ต้องไปทำงานนี่
เขาหากันลง
เราก็ลงไปทำงาน
เบิกก็หลายเทื่อเบิกแล้ว
ได้เดือนหนึ่งเนาะ
หลายเทื่อเบิกจนถมกันไว้แหละ
อา
อืม
เจ้าผัดเฮ็ดงานเป็นรายเดือนเพื่อสิใช้เพิ่นเบิด
เว้าได้ว่าฮ้ายมันก็อยากมานำกัน
โอ๊ยอยากมา
บ่ว่าผู้ใดแหละเนาะ
บัดนี้ผัด
อยากมาจนใจสิขาด
บ่ว่าผู้ใดบ่เข้าไผออกไผดอกอันนี้นะ
อืม
ใจดี
ถ้าไผบ่ถูกบ่เข้าใจดอก
อืม
เป็นหยังคือสิ
เจ๊ผู้บ่าวเจ้านั่น
แม่นเบิดสองพู้นแหละ
ผัดบ่จักอัน
แม่นหมดซองแล้ว
แม่นเบิดสอง
เออ
เป็นไงผู้บ่าวคนนั้น
แม่น
นี่จะซ้อค่ะเจ๊หนวดจะเอาหมด
พูน เอาหมดเลยบาทอันนี้นะ บ่ได้จงนะ
พี่น้องบ่ได้จง
คือมันบ่เป็นตาแซ่บตานัวแท้อีหนวดหึ
ห้อยแก้คัดเฮ้ย
โอ้ย
<laughs> บ่ได้แก้คัด คันจะดีกว่าหั่นก็คันบ่เข้าในเมืองแล้ว
โกนหัวโล้นซั่นหนวดเอ้ยคันสิปานน่ะเจ้เอ้ย
บ่ได้แก้คัด
มันจะไปแก้ขัดส่ำนั้น โกนหัวโล้นซะอีเฒ่าเจ้ สู้ๆพี่เอ้ย
สู้หั้นแหละ
เดี๋ยวก็ผ่านไป
สู้อย่างเดียว
สิเฮ็ดจั่งใด
สู้ๆบ่มีแต่เจ้าดอก
คันบ่สู้บ่
มีบ่ทุกคนนั่นแหละ
เฮาต้องสู้
เออ
แต่ยังติดอันนั้นก็ได้
ต้องสู้เอ้ย
เดี๋ยวก็วิดเดี๋ยวก็ผ่านไป
ให้กว่ามาแต่ป่ากล้วยอันนี้ก็ได้
คันว่าพื้นไหวทำใจก็ทำบ่ได้จักคนดอกหากเดี๋ยวมันก็
ทำ
ได้เอ้ยเวลามันช่วยเยียวยาเอง
ผ่านไป
เต็งผ่านมาได้เต็งเว้าได้ตอนนี้นะแต่กี้นะ
แม่น
ไผมาบ่มีไผมาเว้าเต็งก็นั่งไห้ผู้เดียวเฮ้ย
พระมาทางใดนี่นะ
ครับ
นั่งไห้อยู่เถียงนาผู้เดียวเต็งน่ะ
พระพุทธนี่
เออเวลาไห้น่ะไปหลบไห้ในห้องน้ำ
บ่
อืม
บ่อยากให้หมู่เห็นว่า
ดีแล้ว
เออ
เออ
เป็นหยังคือกะด้อกะด้อแท้
ตอนเต็งเบิ่งอีแม่โทรน่ะเองลงไปไห้อยู่ห้องน้ำคือกัน
เออ
เพิ่นน่ะเองก็ลี้ไห้อยู่ข้างลาว
ดี
สิขึ้นเมื่ออยู่นี่ เจ้าน่ะ
ยัง
เวลาไห้ก็ดึงเสื้อขึ้นมาโปกหน้าไว้
มื้อนี้น่ะยันแจ้งอยู่พังไปพังมานี่ ยันแจ้ง
ค่ะของ
พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ลาคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เด้อพบกันคลิปหน้า